เช้านี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เวลาตีสี่ ครึ่งนะกำลังเดินไปที่ ศาลา เพื่อที่จะ นำสามเณรภาคฤดูร้อน ทำวัดเช้าในวันนี้นะ บริเวณที่เราเห็นนี้ก็เป็น ส่วนของ ตรงกลางของวัดกลางพระอารามหลวง สามเณรตื่นขึ้นมาก็ทำธุระส่วนตัว ล้างหน้าแปรงฟันเพื่อที่จะเตรียม ตัว ทำวัดสวดมนต์เช้าแล้วก็บิณฑบาต เอาวันดีวันดีลูก เออ เร็วๆลูกเร็วๆ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานลานต้นโพของวัดกลางพระอารามหลวงซึ่งใช้ประกอบกิจกรรม อย่างอเนกประสงค์นะ ในวันสำคัญ วันขึ้นปีใหม่หรือว่ามีกิจกรรมก็ใช้ลาน กว้างตรงนี้ในการประกอบพิธีนะ ก็ช่วงตรงนี้ก็เวลาตีห้า น่าจะได้ตีห้าแล้วนะ สามเณรก็ลงมาแล้ว สงสัยหยิบผิดอ่ะคือหยิบผิด อ่ะ หัวหน้านะครับหัวหน้ารองหัวหน้าดูแล น้องนะครับ เพราะว่า ให้ดูแลซึ่งกันและกันนะ ตอนนี้เพื่อน รออยู่นะครับ สามเณรรูปใดอยู่ข้างบนผมเสร็จแล้วก็ลงมาลูกลงมาข้างล่าง ตอนนี้พระอาจารย์บันทึกภาพไว้ความสวยงาม พี่เณรก็ดูแล วันนี้บิณฑบาตเข้าสู่วันที่สอง เดี๋ยวพาทำวัดย่อ นะ น่าจะพร้อมแล้วนะครับ กลุ่ม ฉันทะ เดิน เดินมาข้างหน้าเลยลูก ผ่าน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 ตรงนี้อ่าขอบคุณก่อนครับอ่ากลุ่มฉันทะออกไปก่อนลูก อ่าเดินออกไปเลยลูกอ่าผ่านตรงนี้อ่า ไปไปนั่ง รอเพื่อน เข้า สู่ที่ประชุมศาลาใครไปเปิดไฟให้ด้วยนะครับข้างบน พร้อมไหม อ่าต่อไปกลุ่มวิริยะลูกฉันทะวิริยะต่อ เออเสียงดังๆจะได้ ฉับกระเฉง เก็บมือโอ้สวยมากเลยนะเนี่ยเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะเป็นภาพ เดี๋ยวเรากลับไปก็ไปดู ภาพของเราที่เป็นวิดีโอนะพระอาจารย์เก็บไว้ใน YouTube แล้วนะครับ อ่ากลุ่มจิตตะ
ขอบคุณครับพระอาจารย์
อ่า สวยงามนะครับภาพสวยงาม อ่าเห็นไหม เรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเราอยู่ด้วย ด้วยศีลด้วย ด้วยวินัยก็จะความงามก็จะบังเกิดเป็นแถวเลยนะเนี่ยโอ้อ่าต่อไปกลุ่ม อะไรครับวิมังสาลูก ขอบคุณครับ
พระอาจารย์
เอออ่า พรุ่งนี้ต้องเร็วกว่านี้นะนะครับ พรุ่งนี้แต่วันนี้ก็ต้องห่มผ้ากันอีกแหละ เซตเฉพาะคนที่ไม่ได้วันนี้คนที่ได้แล้วอ่ากลุ่ม ที่สี่เออเท่าไหร่แล้วห้ากลุ่มสติลูกอ้าว
ขอบคุณครับพระอาจารย์
อ่ากลุ่มสติสติแปลว่าความระลึก นะความระลึก ความระลึกได้ ระลึกเห็นระลึกถึง นะ อ่าประนมมือด้วยผ่านพระอาจารย์ กลุ่มสุดท้ายนี่กลุ่มอะไรบอกตัวเองที่กลุ่มอะไรครับ สัมปชัญญะ อ่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับพระอาจารย์
เอออ่ะไป ทำวัดย่อเสร็จแล้วก็ถือบาตรนะครับถือบาตรลงมา เพราะบาตรเราอยู่ข้างบน โอ้สวยงามนะครับสวยงาม นะ อ่า หายใจเข้ากำหนดรู้ถึงลมที่ผ่านที่โพรงจมูก รู้สึกเย็นนะรู้สึกเย็น นะ หายใจออกรู้สึกอุ่นๆนะ ใครที่ง่วงก็กำหนด ง่วงหนอง่วงหนอ กำหนดรู้ ถึงความง่วง ง่วงมันเป็นยังไงนะ เออกำหนดดูสิเป็นยังไง นะส่วนผู้ที่ ยังไม่ง่วงปกติก็ดูลมหายใจของเรา นึกถึงความงามความดีต่างๆที่เราได้ทำในวันนี้ในอดีตที่เราทำมาแล้ว นึกถึงโยมพ่อโยมแม่นึกถึงผู้มีอุปการะคุณ นะให้ หรือนึกถึงคุณธรรมความดีงามต่างๆนะความดีงาม ที่เรา ได้รับจาก บุคคลอื่น หรือความดีในโลกนี้นะ ที่หนุน หนุนโลกให้เป็นอยู่ได้เนี่ยนึกถึงตรงนั้นนึกถึงความดีลูก นะเราจะทำคุณทำ ทำคุณงามความดี ใจเราท้อแท้ใจเราหม่นหมองใจเราเศร้าหมองก็นึกถึงความดีเนี่ยเป็นกำลังใจให้เราทำความดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ วันนี้ถือว่าเรา เป็นการตื่นเช้าอย่างมีคุณค่า นะ อย่างมีแก่นสารมีสาระ นะ ทำสมาธิลูกหัวตรงลูกบางคนหัวคว่ำแล้วนะไม่คว่ำนะ ไม่คว่ำ หายใจเข้ากำหนดพุท หายใจออกกำหนดโธ หรือ ใช้อุบายหายใจ ยาวๆลึกๆคนไหนที่สมาธิสั้นนะสมาธิ ไม่ค่อยจับเนี่ยหายใจเข้าลึกๆลูก ลึก กำหนดรู้ว่าหายใจละยาวแล้วก็หายใจออกปล่อยมันไปยาวๆออก หายใจเข้าลึกๆดูสิลึกมันจะสุดตรงไหนอ่ะลึกยาวๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ผ่อนหายใจออก ดูที่ว่าเราหายใจยาวได้กี่นาทีได้กี่วินาที นะ นะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสลับกันไป ยาวเข้าก็ยาวออกก็ยาวสลับกันไป ทำอย่างนี้ ได้สักประมาณ สามสิบนาทีได้ไหม <laughs> กำหนดไป เออบางคนหัวคว่ำแล้ว ถ่ายแล้วนะถ่ายแล้วนะ
อาจารย์
ตามตำแหน่งเดิมลูก
ไอ้นี่เดินของไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์ดูเขาเดิน
เดินต่อลูกเดินไปข้างหน้าเลยลูกไปรอไปรออยู่ตรงม้าหินอ่อนลูกนู้นทางนู้นเลย เดินไปอีกลูก อภิวาทนาสีลิสานิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลังเอออ่ะไป เดินต่อ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพะลังอ่ะพี่เนนช่วยช่วยถือพระอาจารย์เนี่ยอ่ะหยิบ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  ทางโน้นทางโน้นเราไม่ต้อง องค์ใหญ่ถือโอเคอ่ะไป โอ้ เอออ่ะ เออตามตามศรัทธาว่าง อ่า ใส่กันแนนก็ได้เดี๋ยวถวายรวมเออถวายให้เณรภาคดูร้อนนั่นแหละ เอออ่ะอ่ะ เออเก็บเก็บเป็นให้ให้เณรวัดวัดกลางวัดกลางนี่แหละ วัดกลางบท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 ให้ในหลวงอ่ะอ่ะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพะลังเอออ่ะมา อ่า ยื่นบาทลูกยื่นบาทยื่นบาทสูงสูง อ่ามามาถอยมาถอยมามานี่มานี่ ถอยมาถอยมาเดินมายุกเดินมา ไปนู่นเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยอ่าไปก่อน อ่าโยมสั่งสายนู่นเลยเน้นน้อยเน้นน้อยไปไหน อ่าเดินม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 า อ่าเดินมาลูกเดินมา เออ <laughs> อย่าเพิ่งไป ขบวนหลุดแล้ว เอาให้พรโยมอ่ะอ่ะให้พรโยมมา เสียงดัง เยเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังเอออ่ะ เดี๋ยวรอรอก่อนนะรอนี่ เดินไปข้างหน้าเลยลูกเดินไปข้างหน้านู่นเลยเดี๋ยวพระอาจารย์รับตรงนี้ เดินไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยหนูข้างหน้านู่น อ่ะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังอาสาธุ อ่าเดินตามเพื่อนเดินตามเพื่อน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอโยมแป๊บหนึ่งรอโยมแป๊บหนึ่ง <laughs> เอออ่ะให้โยมใส่เออให้โยม
โยมไปก่อนนิดจังแน่หนึ่ง
เดี๋ยว หลีกทางโยมเจ้าวาด
เอามา มาเดินไปเลยลูกอ่ะ
อ่ะ เดินไปรอข้างหน้าลูกไปข้างหน้าน่ะเออนะ เนี่ยโยมถวายเยอะเลยวันนี้ เอออ่ะโอ้ได้ได้น้ำ
ได้น้ำเต้าหู้
เต้าหู้ ไปข้างหน้าลูกไปเดินเดินไปหัวหน้าน่ะเออ เออไป อ่าอ่า วัดกลางนี่โยม จ้ะ อ้าว เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหันหน้ามาหาโยมเนี่ยอ้าว อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังโอเคอ่ะไป อ่ะไปส้ม อ้าว อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระลังอ่ะเดินอ่ะสาธุสาธุให้ขายดีๆ อ่ะเดินไปลูกเดินไปข้างหน้าน่ะหัวหน้าเดินเดิน ออกมานี่ออกมานี่ออกมาถนน มานี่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 ลูก อ่าขยับไปลูกจับไปข้างหน้าเร็ว ขยับไป ขยับไปขยับไป อ่าให้พรโยมมา อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระลัง ตรงนี้ก็
คนคนเดินก็เดินยากดิเอามา
รอ โยมกำลังซื้อนม
งง
อาถวายองค์แรก
ไม่ไม่รู้ว่ามาใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยองค์องค์แรกเลยเนี่ยองค์ที่คุยเก่งๆพรุ่งนี้ก็มาโยมพรุ่งนี้ก็มา
ไม่รู้ว่ามาเนาะ พรุ่งนี้มาไหม
จะจะจะมาอยู่
มา
บทบทวัดกลางอ่า
อาเรียนองค์น้อยๆน่ะข้างหน้าน่ะมา
ทุน ทุนให้สามเณรอ่าทุนให้สามเณร นะ
ไหนล่ะ
องค์
องค์หน้าหน้านู่นได้ไหมล่ะ
ยื่นบาตรยื่นลูกยื่นบาตรให้โยม
มาเลื่อนมานิดหนึ่งค่ะ
เออนะยื่นบาตรให้โยมแล้วเราถอยมาอ่ะถอยมาทีนี้
เดี๋ยวให้เอเอาองค์นั้นก่อน
เราก็เดินไปหน่อยขยับไปอีกนิดนึง
ยายก็ไม่ถึงเนาะอ่า
ขยับได้ขยับได้ เออนั่นน่ะได้แล้วขยับขยับออก
อ่า ไม่รู้จะใส่อะไร
เอออ่ะ
หลัง
อ่ะเราเดินไปข้างหน้าลูกเดินไปข้างหน้าเลยเดินไปข้างหน้า
หน้าเลย อ่า
อ่ะเดิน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 
เดินไปหน้าอย่าเพิ่งเถียงกัน
เดินไปสิเน
เดินไปเดินไป
น
อืม
ไปวัดไหนนะคะ
วัดกลางโยมบทบทให้ในหลวงเนี่ยเจ็ดสิบสองพรรษาเนี่ย
อ๋ออ๋อในหลวงเจ็ดสิบสองวัดกลางนี่
โครงการของอำเภอเมืองนี่แหละ
โอ้ไม่รู้เนาะเป็นนั่นเดี๋ยวให้แม่ไปใส่บาตรกี่วันล่ะค่ะ
อ่า โครงการของอำเภอเมืองนี่แหละเขา
ค่ะ
แนนก็แนน
แล้วก็มีเลี้ยงอะไรไหมโรงทานอะไรมีไหม
ก็เลี้ยงเลี้ยงอยู่สิบ
มีอยู่เนาะ
สิบโมงเช้าก็ไปได้ไปร่วมเลย
อ๋อมีแค่นี้เนาะแบบเอาพอกันได้เลย
จ้าจ้า อ่าอ่าอ่า ประมาณเจ็ดสิบสามรูปโยมเจ็ดสิบสาม
ค่ะ โอ้พอดีเลย
เออพอดีเลยโอ้โยมโยมโชคดีนะเนี่ย
ไม่พอ เนื้อไม่พอ
พอดีเป๊ะเลยนะ
เราจะจับใส่จับใส่ให้
เป๊ะอีกอ่ะ
พอดีเลย
เอาให้พรโยมอ่ะ อภิวาทนาสีเลสานิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภาลัง โอเคอ่ะสาธุโยม อ่ะหัวหน้าเดินลูก อ่ะเดินเดินเดินไปข้างหน้าลูกอย่าคุยอย่าคุย อ่ะโยมถ่ายรูปนะโยมถ่ายรูปนะ โยมจะได้เอาไปเข้า TikTok TikTok เออ
โอ้ยแต่ขับลุงเตะเหล็กเมื่อกี้โคตรเจ็บเลย
ไปตรงไปตรงไป
ไม่ขับลุงเตะเหล็กอะ
เออ อ่าเดินไปข้างหน้าลูกเดิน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 ไปรอเพื่อนอ่าเดินรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน รอเพื่อน รอเพื่อนเลยไปเออไปรอเพื่อน
ของเต็มบาท
เออ อ่ะตัวเล็กตัวเล็กไปเลยข้างหน้านู้นไปนู่น เอาให้พรโยมอ่ะ อ่ะ ที่ เลสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังพลังอ่าเดิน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  เออ โอ้ย ไปเลี้ยวตรงไหนล่ะตรงข้างหน้าลูกตรงข้างหน้าเลยไม่มีเลี้ยว เดินไปข้างหน้าเลย นำนำนำไปเรื่อยนำไปเรื่อย ไม่หยุดไม่หยุด เออไม่หยุดไม่หยุด เออเดินเร็วหน่อย เพื่อนเตือนแล้วเพื่อนเตือนแล้วเนี่ย เดินไปลูกเดินไปไม่หันหลังนะไปข้างหน้าเลย ชีวิตเรามีแต่ข้างหน้าไม่มีไม่มีข้างหลัง เดินไปข้างหน้า เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยลูก เดินไปเรื่อย ไปไปไป เออ เอาให้พรลูกให้พร เอา สีลิสานิจังวุฒาปจายโน ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังเอออาสาธุอ่ะ ไป เดินไปโน่นเลยลูกเดินกลับเข้าประตูเลยเข้าวัดเลย อ่า อ่าเดินไปเรื่อยๆหมดแล้ว อ้าวเลี้ยวเลี้ยวหัวหน้าเลี้ยว อ่าเลี้ยวมาเลี้ยวมามานี่เลยครับ นี่แหละนวดขาอย่างดีเลยเนี่ย นี่ นวด นวดขาแต่อย่าอย่าเหยียบเศษแก้วกันแล้วกัน <laughs> เดินตรงไปนู่นเลยลูก โอ้ในที่สุดก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ก่อนเวลาเจ็ดโมงเช้าในวันนี้นะ ถือว่าวันนี้ พาสามเณรภาคฤดูร้อนบิณฑบาตเข้าสู่วันที่สอง วันที่ยี่สิบห้า เมษายนนะ ก็ สามเณรก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สามเณรก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะตั้งใจ บิณฑบาตถึงแม้ว่า จำนวนของสามเณร ในแถวนี้ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบรูปน่าจะได้ อาจจะยาวก็ไม่เป็นไรก็ให้สามเณรได้มีประสบการณ์ ในการ บวชเข้ามาก็ให้ให้ได้บรรยากาศว่าบวชก็คือมีการบิณฑบาต ทำวัดเช้าตื่นแต่เช้าเลยตีห้าตีสี่ครึ่ง ตื่นมาก็ทำวัดแล้วก็บิณฑบาต นะ นี่ก็เป็นกิจวัตรในยามเช้าก็สู่วันที่สองของการบิณฑบาตในวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะดำเนินการบิณฑบาตเหมือนเดิมนะรอบ ตลาดสดเมืองบุรีรัมย์ตลาดสดเก่า นะก็เวลาก็ประมาณ ออกหกโมงเช้านะ อ่าเก็บเหมือนเดิมครับเก็บเหมือนเดิม ปัจจัยเก็บเป็นกองกลางนะครับ ส่วนของก็ตามที่แยกไว้ตามถัง โอ้กลุ่มเรามาก่อนนะเนี่ยกลุ่มเรามาก่อนเพื่อนเลย